จิบกาแฟแลพระเครื่องพี่น้องครับพระนางพญาเข่าตรง สภาพเดิมๆดูผิวสิพี่น้องโอ้โห จุดเด่นลับนะครับที่ครูบาอาจารย์มักจะ ให้ดูก็คือลักษณะคอที่ปริ เส้นปริเล็กๆนะครับเกิดจากอะไร เกิดจากเวลางัดออกจากแม่พิมพ์งัดก้นงัดงัดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใบหน้าของท่านก็จะดูดกับแม่พิมพ์ทำให้ลักษณะคอนี่มีลักษณะ รอยปริเล็กๆนะครับ แล้วก็ ซอกต่างๆนะครับที่เราเห็นก็จะมีลักษณะเป็น ริ้ว ริ้วของไม้ตามซอกลึกนะฮะ ริ้ว ตรงนี้ถือว่าผิวจะโอ้โหธรรมชาติมากเลยนะพี่น้องครับเห็นไหมลักษณะเป็นผิว ความเก่า ความแกร่ง สีจะออกเป็น หินลับมีดเลยข้างในนี่ฮะ เอกลักษณ์ของเขาตรงก็ท้องจะเป็นลอนอย่างนี้ นี่ครับท้องเป็นลอน ใบหน้าสวยงามเกศตรงนะพี่น้องครับมีหูเส้นหู เส้นคอ ในหน้าใหญ่ องค์พระล่ำนะครับการวางแขนสวยงามตวัดกอดรัดลำตัว เส้นเข่าตรงเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับ การวางมือวางแขนแขนขวาทิ้งลงมาเหมือนงวงช้างเลยนะพี่น้องเหมือนไม่มีกระดูกนะครับ อ่อนช้อยสวยงาม นี่ฮะ ขอบข้างจะเป็นการปาดแล้วก็ครูด นะครับพี่น้องปาดแล้วก็ครูดเห็นไหมครับปาดแล้วก็มีรอยครูดของเม็ดมวลสาร นี่ครับ ทั้งสามด้านเลยนะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับธรรมชาติสวยงามเหลือเกินครับตรงนี้โอ้โห ดูแล้วมีความสุขเนาะพี่น้อง นี่ครับ เดิมๆปาด น่าจะปาดลงแล้วนี้ครับนี่ครับนี่ลักษณะร่องรอยของการครูด นี่ ด้านหลังนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ สองสามอย่างนะครับหนึ่งก็คือจะมีลายนิ้วมือนะครับลางๆจากการกด กดย้ำพิมพ์ อันที่สองพื้นที่จะสูงต่ำนะครับนี่มีแอ่งเล็กๆเนินแอ่งแอ่งแอ่งนะครับเนิน นะฮะอันที่สามก็จะมีลักษณะของตะปุ่มตะป่ำจากเม็ด มวลสารเม็ดแร่เม็ดกรวดต่างๆอันที่สี่ก็คือขอบเนี่ยจะปิ้นตั้งขึ้นมาเล็กน้อย นี่ครับขอบ นี่คือเอกลักษณ์นะครับด้านหลัง ชมแล้วมีความสุขน้องพี่น้องครับนี่ครับ เป็นพระเบญจภาคีนะฮะ ทรงคุณค่ามาก สวยมากนี่ครับ สมบัติผัดกันชมนะครับพี่น้องที่เคารพของฉันนะ